ขันก็บ่ขันหัวก็บ่แดงแข้งก็บ่มี
ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้
กินดีมีไส้กินแล้วไก่ขัน กินแล้วหัวแดง หัวไก่งอนไก่อันแดงอะนะกินแล้วไก่มีแห้ง ตีได้หลายน้ำพร้อมเด้ กินดีมีชัย
กินดีมีชัยมีส่วนช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับสัตว์ต้านทานโรคเพิ่มประสิทธิภาพให้อาหารลดความเครียดของสัตว์ทำให้สัตว์ได้น้ำหนักและมีคุณภาพกินดีมีชัยสารเพิ่มประสิทธิภาพอาหารสำหรับสัตว์ทุกชนิดหนึ่งซองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งกล่องสิบสองซอง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทสนใจโทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด กินดีมีชัยให้สัตว์กินได้กำไรดีดี
เลี้ยงตะเข้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงม้า
กินดีมีชัย
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เลี้ยงหนูได้ไหม
ให้กินดีมีชัย กินดีมีชัยไบโอโพลิเมอร์เซลลูโลสเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพอาหาร
สำหรับสัตว์ทุกชนิด